นะคะฝ่าย จัดมอบเกียรติบัตรกำลังตรวจสอบดูรายชื่อของท่านแล้วก็องค์กรหน่วยงานที่สนับสนุนการจัดงานนะคะอีกสักครู่เราจะมีการมอบเกียรติบัตรก่อนที่จะเริ่มเปิดงานเป็นทางการในช่วงค่ำวันนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะ เราได้เปิดงานลานบุญคูณฝ้ายสายศรัทธานะคะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะคะในช่วงเช้าแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวันเลยนะคะในวันนี้มี เด็กๆนะคะลูกๆจากโรงเรียนต่างๆนะคะได้มาร่วมกิจกรรมนะคะตามฐานเรียนรู้ต่างๆซึ่งเราจัดกิจกรรมตั้งแต่เช้านะคะส่วนในช่วงเย็นนะคะ เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะเราก็จะเปิดงานเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะในงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมครั้งที่สิบสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ตอนนี้มีคนเริ่มมาถามที่จุดลงทะเบียนเพื่อรับเกียรติบัตร เห็นผมไหมฮะใส่เสื้อสีเหลืองยืนยกแขนอยู่ตรงนี้ท่านมาตรงนี้แล้วก็เดินไปอีกประมาณสักสิบเก้าก็จะเจอโต๊ะลงทะเบียนอยู่นะครับ เชิญเลยนะครับ
สำหรับจากการเปิด งานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมในวันนี้นะคะ หลังจาก เปิดงานนะคะก่อนเปิดงานจะมีการแสดงแสงสีเสียงนะคะตามฮอยธรรมนำฮอยบุญจุลกฐินผืนผ้าแห่งศรัทธานะคะและในวันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ
ขออภัยนะคะเนื่องจากว่าขณะนี้นะคะขบวนเกวียนที่ถือว่าจะเป็นขบวนที่สวยงามในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ รอท่านผู้มีเกียรตินะคะซึ่งประกอบไปด้วยท่านมนัสอู่ทองทรัพย์นะคะท่านประธานสมาคม พนักงาน อ๋อรายชื่อไม่ครบนะคะขออภัยนะคะขอแจ้งชื่อนะคะท่านมนัสอู่ทองทรัพย์ท่านศรีสงครามแสงจันทร์ท่านยุทธนาสินธุวราวันท่านรัชนีเลิศอุทัยนะคะท่านอยู่ในบริเวณงานแห่งนี้หรือไม่คะ ถ้าท่านอยู่บริเวณงานนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านยืนขึ้นนะคะและมาหาเจ้าหน้าที่ของเราซึ่งสวมใส่เสื้อขาวนะคะจะได้นำท่านไปยังประจำเกวียนนะคะท่านแรกนะคะที่ ได้ยกมือขึ้นนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นท่านไหนนะคะขออนุญาตเรียนแจ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านมนัสอู่ทองทรัพย์นะคะกรุณายืนขึ้นด้วยนะคะหากท่านมาในบริเวณงานนี้แล้วนะคะท่านต่อไปค่ะท่านศรีสงครามแสงจันทร์ท่านยุทธนาสินธุวราวันวรวรรณนะคะและ ท่านรัชนีเลิศอุทัยนะคะท่านผู้จัดการร้านชัยศิลป์ใช่ไหมคะ
ในช่วงนี้นะคะกำลังเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะที่จะขึ้น นั่งบนเกวียนนะคะเรากำลังตรวจสอบดูรายชื่อท่านอยู่นะคะขอบอกบุญไปยังทุกท่านนะคะในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะเราจะมีกิจกรรมสืบสานตำนานพุทธพุทธธรรมดั่งพุทธกาลตักบาตรพระกรรมฐานหนึ่งร้อยเก้ารูปนะคะ บริเวณที่จัดงานนะคะก็คือบริเวณลานบุญคูณฝ้ายสายศรัทธานะคะหลังจากนั้นในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นการถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณรจำนวนหนึ่งร้อยเก้ารูปนะคะ และในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะจะมีขบวนแห่ผ้ามหาบุญจุลกฐินกิจกรรมเส้นทางธรรมสืบสานประเพณีศรีอีสาน เป็นการแสดงดนตรีไทยของโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามนะคะและในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะจะเป็นพิธีทอดมหาบุญจุลกฐินนะคะ ดังนั้นขอบอกบุญไปอย่างทุกท่านนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะให้มาร่วมกิจกรรมนะคะการทอดมหาบุญจุลกฐินนะคะ ในช่วงนี้นะคะเรากำลังตรวจสอบดูความพร้อมของขบวนแห่ของการจัดการแสดงแสงสีเสียงนะคะและเรากำลังตรวจสอบดูรายชื่อของบุคคลองค์กร ที่ให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเรากำลังตรวจสอบรายชื่ออยู่ดังนั้นนะคะขอแจ้งไปยังบุคคลองค์กรหน่วยงานที่สนับสนุนการจัดงานนะคะให้มารายงานตัวเพื่อที่จะรับเกียรติบัตรในวันนี้นะคะ
เมื่อสักครู่ ท่านพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านคมกฤชชัยชนะ ได้มาประสานเรื่องของการแสดงจากหมู่บ้านเรืองแสงวัดภูพร้าวสิรินธรนะครับแล้วก็นำข้าวโป่ง ที่สมัยก่อนสมัยเด็กๆขนมที่มีให้ทานก็มีข้าวโป่งมีไข่ขนม ไข่ขี้เกียม นะประมาณนั้น
ถ้าถ้าพูดถึงไข่ขี้เกียมถ้าเด็กๆทุกวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นนะคะมันต้องยุคยุคเราๆใช่ไหมคะ
ไม่เห็นไม่รู้จัก ไม่ได้ยินชื่อด้วยไม่เคยรู้จักชื่อด้วย
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ถ้าเอาข้าวโป่งมาเป็นพันแผ่นนะฮะ เป็นเหมือนหูช้าง แตะลิ้นแล้วละลายไปเลย
ค่ะ และขนมด้วยใช่ไหมคะ
ขนมไข่ขี้เกียจไม่มี
ขนมไข่ขี้เกียมด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มี วันนี้อากาศอบอ้าวนะฮะ เย็นมาหลายวัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาเราก็ตระหนกตกใจ ผวา ว่างานที่เตรียมไว้อย่างดี จะ ไปรอดไหม สุดท้าย ท่านก็เมตตา ปัดเป่าเอา พายุไต้ฝุ่น หายไป นะตอนแรกก็เกรงว่าจะเกิด การ แผลงฤทธิ์เหมือนตอนเหมือนตอนที่เข้าเวียดนาม เราได้ผ่านงานมาจนถึงขณะนี้คงไม่มีปัญหาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งตั้งแต่เช้าช่วงเช้าน่าจะจบสิ้นด้วยดี ขอบคุณผู้ใจบุญทั้งหลายที่พาลูกหลาน มาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีของไทยมาศึกษาเรียนรู้หลายฐาน ในเรื่องของ การทอฝ้ายเป็นสายบุญเรื่องของตำนานข้าว นะครับทำให้เราได้เรียนรู้ ได้ชิมข้าวโป่งมาแล้วฮะพอพูดถึงแล้วก็ยกตัวอย่าง ให้ได้เห็น
สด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 ร้อนร้อนๆใช่ไหมคะข้าวโป่งที่ถือมาร้อนร้อนเลยใช่ไหมคะ
ดูดูการจับก็รู้ กรีดนิ้วไว้เพราะมันร้อน ขอบคุณฮะท่านที่มาแล้วเชิญทางด้านที่นั่ง ทุกที่นะครับเท่าที่ท่านเลือกแล้วว่าเหมาะสม นะฮะ
ในอำเภอวาริน
สวัสดีครับ ครับ
มาใหม่ครับท่าน
ครับ ท่านท่านเพิ่งมาปีแรกใช่ไหมเอ้ยปี
มาสองอาทิตย์นี้ครับ
ขอขอขอ ขอชื่อหน่อยครับ
มารับเสด็จโดยเฉพาะเลยครับ
ท่าน สมชัย
สมชัยบูรณะ
บูรณะ
สมใจนะฮะ
สมชัย
สมชัยสมชัย
ช่อช้างสระไอย่อยักษ์เนี่ยแหละครับ
นามสกุลอะไรฮะ
บูรณะ
เอ้าบูรณะนี่แถวศรีขอรภูมินี่แถวสุรินทร์
ก็พระ ขอครับผม
ท่านท่านท่าน ท่าตูมครับโคบุตรครับ อีกท่านหนึ่งที่เพิ่งจะเดินทางมารับตำแหน่งใหม่ ท่าน นายอำเภอ วารินชำราบฮะท่านสมชัยบูรณะ ฮะเลือดเนื้อเชื้อไขสุรินทร์ครับปรบมือให้ท่านหน่อยครับ ครับขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิริวิทูลประธานในพิธีเข้ามาในบริเวณงานเรียบร้อยแล้วครับ ปรบมือให้กำลังใจท่านหน่อยครับ ให้ท่านสู้ๆ
วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านพ่อเมืองของเรานะคะและติดตามมาด้วยท่านยุพาพรวิทูลท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีท่านสุประสิทธิ์กจรณยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
เอาทีมชาติไม่มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรายงานตัวก่อนเนาะ รายงานตัวเอาหญิงนี่ใครก่อน เอากิตติบัตรรายชื่อกิตติบัตร
รายชื่อเกียรติมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม สวัสดีครับ กราบนมัสการ พระจิตวิสุทธิญาณคุณ เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล กราบเรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานพิธีท่านเสด็จวิทูล ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล ที่จะทำพิธีเปิดงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐิน ถิ่นอุบลคนมีธรรม ครั้งที่สิบสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมพงษ์ชัยพรหมบุตรข้าราชการบำนาญกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ค่ะน้องแหม่ม
เอาครับก่อน
ค่ะดิฉันรุ่งนภาโกกพันธ์ค่ะข้าราชการบำนาญโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ
และดิฉันธนิฐาศรีอุลารวัฒน์นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งซึ่งวันนี้เราทั้งสามคนนะคะได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งได้เป็นพิธีกรในงานบุญจุลกฐินครั้งที่สิบสองค่ะ
ลำดับแรกเพื่อเป็นการ ลำดับขั้นตอน ให้รวดเร็วทันเวลา จะเป็นการมอบเกียรติบัตรสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานปีนี้ ขอ กราบเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณามอบเกียรติบัตรด้านหน้าครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีท่านสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ท่านให้เกียรติอย่างสูงยิ่งนะคะกับวัดชัยมงคลนะคะซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่สิบสองแล้วนะคะในการจัดงานบุญจุลกฐินที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยค่ะ หน่วยงานแรกนะคะที่จะเข้ารับเกียรติบัตรนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานให้การสนับสนุนในการจัดงานจุลกฐินในครั้งนี้ค่ะ เรียนเชิญคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ ลำดับต่อไปสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีค่ะ วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ให้เขาเดินเข้าข้างหลังได้ไหม เออให้
สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีค่ะกศน.อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะกศน.ลืออำนาจค่ะ เชิญกศน.ลืออำนาจนะคะกศน.อำเภอขุขันธ์ค่ะ ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอุบลราชธานีค่ะ ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยวิทยาลัยหมอลำดรสมชายฐานเจริญค่ะ ชมรมผู้สูงอายุสถานีกาชาดที่เจ็ดจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ชมรมผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ กองส่งเสริมคุณภาพชีวิตองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ให้ ชมรมรักป่าไม้สามสิบถือเนี่ย
ชมรมรักป่าไม้อุบลราชธานีค่ะ ชมรมอุบลบัวงามค่ะ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ชมรมผู้สูงอายุกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนศาลาหนองนาควายค่ะ
ก็ได้นะ
ชมรมผู้สูงอายุวัดแจ้งค่ะ ชมรมผู้สูงอายุวัดศรีประดู่ค่ะ ชมรมผู้สูงอายุบ้านดงเจริญหมู่ที่ห้าค่ะ ชมรมผู้สูงอายุหนองศาลาค่ะ ชมรมผู้สูงอายุวัดท่าวังหินค่ะ โรงเรียนเบญจมมหาราชค่ะ โรงเรียนปทุมพิทยาคมค่ะ โรงเรียนนารีนุกูลค่ะ โรงเรียนนารีนุกูลสองค่ะ โรงเรียนอุบลราชธานีศรีวนาลัยค่ะ นารีนุกูลสองนะคะ ลำดับต่อไปค่ะโรงเรียนอุบลราชธานีศรีวนาลัยค่ะ โรงเรียนสว่างวีระวงศ์ค่ะ โรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามค่ะ โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลค่ะ เชิญโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติค่ะ โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญค่ะ โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองตาโผนมิตรภาพที่ห้าค่ะ โรงเรียนเทศบาลสามสามัคคีวิทยาคารค่ะ และสุดท้ายนะคะวงดนตรีคีตบุตรค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่าง
สำหรับเกียรติบัตรยังเหมือนเดิมนะครับถ้ายังไม่ลงตัวขอความกรุณานำมาวางไว้ที่ท่านลงทะเบียนเพื่อจะได้ แลกเปลี่ยนกันต่อไป